รายงานผลการดำเนินงาน สกรระดับอำเภอบางกรวย ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งานการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ งานการเรียนรู้ตลอดชีวิต และงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย ครูสกรระดับอำเภอบางกรวย ลงพื้นที่สำรวจเด็กและเยาวชนออกนอกระบบการศึกษา Zero Dropout รอบที่ สอง ข้อมูล สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครูสกรระดับอำเภอบางกรวย ลงพื้นที่รับสมัครนักศึกษาประจำภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เข้าร่วมการประชุมเชิงปฏิบัติการ ขับเคลื่อนนโยบายและแนวทางการดำเนินงานส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดนนทบุรี จัดกิจกรรมห้องสมุดประชาชนอำเภอบางกรวย และจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านในวันสำคัญต่างๆ ครูสกรระดับอำเภอบางกรวย ลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือการลงทะเบียนคนละครึ่ง ให้แก่ประชาชน พร้อมทั้งช่วยเหลือ แก้ไขปัญหาและอุปสรรค พร้อมแนวทางแก้ไขเพื่อป้องกันมิจฉาชีพ นอกจากนี้ ครูสกรระดับอำเภอบางกรวย พร้อมด้วยนักศึกษา ร่วมพิธีทอดกฐินและออกโรงทาน ร่วมกับชุมชนและวัดต่างๆ ในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครูสกรระดับอำเภอบางกรวย เข้าร่วมพิธีวางพวงมาลา ถวายราชสักการะ เนื่องในวันปิยมหาราช ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จังหวัดนนทบุรี ณ บริเวณลานพระบรมราชานุสาวรีย์ รัชกาลที่ ห้า หน้าศาลากลางจังหวัดนนทบุรี ครูสกรระดับอำเภอบางกรวย ได้เข้าร่วมกิจกรรมขายขยะประกันชีวิต ณ ชุมชนวัดสิงห์ ปฏิบัติหน้าที่ดำเนินการตรวจนับพัสดุประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฝากกดไลค์ กดแชร์เพจ สกรระดับอำเภอบางกรวย ขอบคุณค่ะ